วันอยู่บำรุงเคลื่อนไหว จากกรณีคลิปสัมภาษณ์อาจารย์องค์ดำอาจารย์สำนักสักยันต์ผ่านทางรายการชำแหละโซเชียล EP 4 ของบอลเชิญยิ้มที่มีการเชิญองค์ดำมาพูดถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวหลังมีการเปิดตัวว่าตนเองนั้นมีภรรยาหรือที่เขาเรียกกันเองว่ามเหสีที่มีพร้อมกันถึง8คนจนหนุ่มๆยกให้เป็นไอดอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดวันอยู่บำรุงได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุถึงเรื่องดังกล่าวว่าเมีย8ป่าไม่เชื่อปลอสุดท้ายก็ขายของขลังจริงหรือเปล่างานนี้โซเชียลก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกระหน่ำเช่นด้วยความรักและเคารพจริงๆแล้วเรื่องบางเรื่องท่านไม่ควรโพสต์หรอกท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วซึ่งเจ้าตัวก็ได้เข้ามาตอบว่าผมมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นมีสิทธิ์สงสัยนะและนี่มันคือเฟซผมไม่เผือกนะด้วยความเคารพคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจริงๆองค์ดำก็ขายของขลังมานานแล้วก่อนจะเปิดเผยว่ามีเมีย8คนส่วนตัวติดตามคลิปที่แจกเงินยิ้มละ500ไม่ใช่แจกส่งๆแจกในส่วนที่ช่วยกันทำมาหากินส่งเสียเด็กเรียนหนังสือพระยังรักษาศีลให้ครบไม่ได้ยังต้องปรงอาบัติอาจารย์มอเองก็ยืนยันว่ารักษาศีลไม่ครบส่วนตัวโฟกัสเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องครอบครัวมนุษย์แยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ทุกคนทำได้ไม่ได้อีกเรื่องเขาอยู่กันได้โดยไม่ตบตีกันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแยกเอาเรื่องดีมาเป็นเยี่ยงเรื่องไม่ดีก็อย่าเอาเป็นอย่างป๋าวันมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ค่ะแต่ส่วนตัวคิดว่าด้วยความเป็นคนสาธารณะวิพากษ์วิจารณ์ให้เป็นแนวคิดจะดีกว่าค่ะเพราะบางคนมันปากคอมเมนต์ซ้ำไม่ให้เกียรติเขาเลยส่วนตัวป๋าวันเองถ้าโดนวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบก็คงไม่ชอบเหมือนกันซึ่งทางด้านของวันอยู่บำรุงก็ได้บอกอีกว่าทำไมต้องเรียกตัวเองว่าองค์ดำไม่น่ารักเลยขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ